อ๋อ เราเพิ่งกำจัดผู้ติดเชื้อไป สถานการณ์ตอนนี้เลวร้ายกว่าที่เราคิดไว้มาก ครับ เราจะตรวจสอบคนสนิทของผู้ติดเชื้อทีละคน และสกัดกั้นการแพร่กระจายของผู้ติดเชื้อ ตอนนี้ฉันช่วยนายไม่ได้ นายต้องจัดการเรื่องที่โรงเรียนด้วยตนเอง ศัตรูคราวนี้ยุ่งยากมากไม่ต้องรับมือ ไม่จำเป็นต้องปิดบังไว้เป็นความลับ รีบตามหาร่างหลักของมันซะ แล้วฆ่าทิ้ง ฉันจะให้เร่งโซนเปิดน่านฟ้าไร้กฎและกลางชั้นที่สองเพื่อให้นายสามารถต่อสู้ได้ รับทราบแล้ว ไปพวกเราไปดูครอบครัวต่อไป ออกมาทำภารกิจครั้งแรกก็มาเจอเรื่องใหญ่ขนาดนี้ มันยากเกินไปไหมสำหรับสมาชิกใหม่ เด็กคนนั้นไม่เหมือนกับฉันและก็นาย ทั้งศักยภาพจิตใจและความยืดหยุ่น ทั้งหมดที่เราทำได้ก็คือสร้างเวทีให้เขาได้แสดง ยังใช้ไม่ได้ฝึกต่อไปอีกหนึ่งชั่วโมง เขาจะเป็นคนขึ้นเหยียบท้องฟ้าด้วยตัวเขาเอง พี่หงหญิงพิธีชักธงจบแล้ว นักเรียนหญิงกลุ่มใหญ่กลับมาที่หอพักแล้ว ต้องรีบถอนตัวออกมาพวกเขากำลังจะขึ้นไปกันแล้ว ฉี่เย่พวกเขาติดเชื้อทั้งหมดเลยงั้นเหรอ ไม่ครับไม่ทั้งหมดมีผู้ติดเชื้อบางคนปะปนอยู่ในนั้น พวกคุณระวังตัวด้วย หือพวกเธอเป็นใครไม่เคยเห็นหน้ามาก่อนเลยมาจากห้องอื่นงั้นเหรอ สวัสดีพวกเธออยู่ที่ห้องไหนน่ะ ฉันมาเพื่อหาเพื่อนที่ชื่อหวังน่านแต่จำไม่ได้ว่าเธออยู่ห้องไหน หวังน่านที่นี่ไม่มีคนชื่อนี้นะเธอจำผิดหรือเปล่าที่นี่ไม่ใช่หอพักนักเรียนมัธยมปลายนะ อ๋อเป็นอย่างนั้นเองงั้นเหรอ ขอโทษที่รบกวนด้วย จะรีบไปไหนล่ะ ทำไมฉันจำไม่ได้ว่ามีพี่สาวที่หน้าตาดีขนาดนี้อยู่ในโรงเรียนเลย ผิวหน้าละเอียดขนาดนี้น่าอิจฉามาก จะทำอะไรน่า เอ๊ะเดี๋ยวก่อน เธอเองก็น่ารักเหมือนกันนะเนี่ยเอ๊ะ พี่หงหญิงจะทำยังไงดี น่ารักจน อยากจะกินเธอทั้งตัว อ้า เสี่ยวหนาน เฮ้อเฮ้อยอมให้ฉันกินซะดีๆ ฮึ หอกไฟวาลี อ้อ อ้อ เกือบแย่ไปแล้วฉันกลัวแทบแย่ มันน่ากลัวจริงๆนั่นแหละ แต่ไม่ค่อยแข็งแกร่งเท่าไหร่นัก เอ๊ะ พี่หงหญิงดูทางนี้เร็วเข้า เอาเถอะ ยังไงก็คงไม่ขนามือฉันหรอก พวกมันมีเยอะมาก พวกมันมาเพิ่มเรื่อยๆเลยสินะ สิบแปดตัวจำนวนเริ่มเป็นปัญหาซะแล้วสิ แต่ก็เป็นแค่ปัญหาเล็กน้อย อ๋อ เข้ามา หลิวหยวน โคตรจะรอเลยนะเรา ฮันจูจู เมื่อวานฉันได้ยินมาว่าเธออยากจะกินนม วันนี้ฉันมีติดมาด้วยขวดหนึ่งพอดี ฉันให้เธอ ขอบคุณเหลียวหยวน เธอดีกับฉันมากเลย เธอสบายใจได้ถ้าวันหลังเธออยากจะกินอะไรอีก แค่เธอบอกฉันมา เหลียวหยวน หลังเลิกเรียนนายไปรอฉันที่โรงรถหลังโรงเรียนได้ไหม เอ๋ โอเค เดี๋ยวฉันจะไปรอ แม่เจ้าเว้ย หลินฉีเย่ นายทำอะไรนะ เพื่อนร่วมฉันฮันจูจู จริงๆแล้วฉันชอบเธอมานานแล้ว ฮันจูจู ฉันชอบเธอมานานแล้ว คบกับฉันเถอะ ว้าย คบเลย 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 เหลือเชื่อเลยจริงๆ คบกันเลย คบกันเลย เดี๋ยวก่อนทำไมถึงเป็นแบบนี้ล่ะ พวกนายอย่าเชียร์กันนะ ชะ ฉันจะ ฉันจะคบกับนาย อะไรนะ เจอกันที่โรงรถหลังเลิกเรียนนะ เอ๊ะ ไม่ ชีเย่ ทำไมนายถึงช่วยเขาไว้ล่ะ เมื่อก่อนนี้เขาไม่ทำดีกับนายไว้ตั้งเยอะนะ มันเป็นหน้าที่ของนายวัด แต่ฉันจะช่วยเขาแค่ครั้งนี้ครั้งเดียวเท่านั้น ถ้ามีครั้งหน้าอีกก็แปลว่าเขาแสวงหาความตายเอง นายหมายถึง ไปกันเถอะ ดูเหมือนว่ามีบางอย่างผิดปกติกับที่หงหญิงอยู่ เธอได้ยินเสียงระเบิดเมื่อกี้ไหม น่ากลัวมาก นักเรียนอย่าตกใจไป โปรดอยู่ในความสงบก่อน ทำไมโทรศัพท์ไม่มีสัญญาณเลย เกิดอะไรขึ้นกันเนี่ย จะไปมีสัญญาณได้ยังไง ฉันตัดสัญญาณไปหมดแล้ว หือ เหล่าเจ้าทำยังไงกันนะ เหมือนจะทำแบบนี้หรือเปล่านะ เขตห่วงห้ามน่านฟ้าไร้กฎ อ้า แล้วทำไมมันถึงเป็นสีเขียวแล้วเนี่ย นั่น นายดูนั่นสิ เอ๊ะ อะไรวะนั่น แปลกมาก ปรากฏการณ์เหนือธรรมชาติงั้นเหรอ ดูน่ากลัวอยู่นะ ชีเย่ นี่มันเกิดอะไรขึ้นกัน ไม่รู้สิ น่าจะเป็นน่านฟ้าไร้กฎละมั้ง พวกเขากำลังปิดทางออกหอพักหญิง น่าจะยากแล้วถ้าแอบเข้าไป นายช่วยดึงความสนใจของพวกนั้นหน่อย ฉันจะแอบเข้าไป ชะ ให้ฉันทำงั้นเหรอ จะทำยังไงล่ะ ในเมื่อนายตั้งใจจะเข้าร่วมในวัด นายต้องพร้อมที่จะเสียสละทุกอย่าง รวมถึงพรหมจรรย์ของนายด้วย หา พรหมจรรย์งั้นเหรอ ใช่ พรหมจรรย์ ลุยเลย ทุกอย่างมันขึ้นอยู่กับนายแล้ว อะไรเนี่ย ลุยเลยอะไรกัน สาวสวยทุกคน พ่อรูปหล่อคนนี้กำลังตามหาเธออยู่ ไม่รู้จักเลยอ่ะ หือ ใครนั้นเหรอ รูปหล่อเนี่ยนะเรียกว่ารูปหล่อ เฮ้อ ใครอ่ะ รีบออกไปเลย รีบออกไปจากที่นี่ซะ เอาเถอะ เป็นยังไงเป็นกัน ต้องทุ่มสุดตัว อะฮัมอะฮัม ซูเจียวหวู เอ๊ะ เรียกฉันทำไม ฉันไม่รู้จักนาย นายจะทำอะไร อย่าเข้ามานะ ฉันชอบเธอ ช่วยคบกับฉันได้ไหม เอ๊ะ ซูเจียวหวูเป็นอะไรไปน่า เออ เธอเป็นลมไปแล้ว เรียกครูเร็วเข้า อ้า ทำไมถึงเป็นแบบนี้ไปได้ล่ะ เขามีความสามารถจริงๆ นี่เขามีพรสวรรค์ด้านนี้ด้วยงั้นเหรอ แต่ก็ช่างมันเถอะ ต้องรีบไปหาหงหญิงก่อน เกิดอะไรขึ้น ทำไมข้างนอกถึงมีเสียงดัง ดูเหมือนว่าน่านฟ้าไร้กฎจะมีปัญหา และมีนักเรียนจำนวนมาก รวมตัวกันอยู่ข้างนอก งั้นก็ปล่อยเจ้าพวกนี้ออกไปข้างนอกไม่ได้ เข้ามาซะ ในที่สุดมันก็สะอาดขึ้น เอ๊ะ นั่นใคร เกิดอะไรขึ้น แล้วนักเรียนคนอื่นล่ะ เธอเป็นนักเรียนในห้องทำไมถึงมาอยู่ที่นี่ได้ เรามาดับเพลิง ดับเพลิงงั้นเหรอ ช่างมันเถอะ รีบออกไปกับฉันก่อน ที่นี่ไม่ปลอดภัย เร็วเข้า เร็วเข้า รีบตามฉันมา อ่ะ นี่มัน อ้า เสี่ยวหยาน อ๋อ หลบไป ไม่ อย่ามาใกล้ฉันนะ ออกไป ไม่เป็นอะไรนะ ฉีเย่ นาย หงหญิงได้ยินมาว่าพวกเธอต้องต่อสู้อย่างหนักเลย แล้วสัตว์ประหลาดตัวอื่นล่ะ มีแค่นั้นไม่ขนามือฉันหรอก แล้วร่างต้นของมันล่ะฆ่ามันไปหรือยัง อันนั้นก็ ถ้าพูดตามความจริงที่นี่คือรังของมัน หรือว่ามันทิ้งเหยื่อล่อแล้วหนีออกไปกัน มันฉลาดขนาดนั้นเลยงั้นเหรอ สิ่งมีชีวิตในตำนานพวกนี้สามารถเลียนแบบพฤติกรรมกับนิสัยของมนุษย์ได้อย่างสมบูรณ์แบบ มันต้องมีสติปัญญาไม่น้อยไปกว่ามนุษย์แน่ๆ กลยุทธ์การแพร่เชื้อของมันยังแสดงให้เห็นว่ามันมีสติปัญญา มันเลือกที่จะเริ่มแพร่เชื้อจากหอพักหญิง และใช้นักเรียนหญิงนัดนักเรียนชายไปสถานที่ลับเพื่อแพร่เชื้อต่อไปเรื่อยๆ ถ้าไม่ใช่หลี่อี้เฟยได้ไปเจอ เราอาจจะรู้ตัวอีกที มันก็แพร่เชื้อไปเยอะแล้ว ถ้าถึงตอนนั้นแล้วก็ สิ่งมีชีวิตในตำนานที่มีสติปัญญาระดับสูงงั้นหรือ ฉันเคยเจอแบบนี้ครั้งแรกเลย ดูนั่นสิ มีอะไรอยู่บนนั้นด้วย ไป มันหนีไปเร็วมาก มันขึ้นไปบนดาดฟ้า ทำไมมันเร็วขนาดนี้เนี่ย มันจะทำอะไรนะ โอ้ โอ้ นี่มัน นั่นเสียงอะไรนะ นายได้ยินไหมอ้อ อ้อ เอ๋ อ้อ ช่วยด้วย ช่วยฉันด้วย มันโดดลงไปแล้ว หายไปแล้ว มันไปไหนแล้วเนี่ย นายปกป้องนักเรียนซะ ฉันจะตามมันไป รับทราบ สัตว์ประหลาด สัตว์ประหลาดวิ่งหนีเร็วเข้า ช่วยด้วย นี่มันเกิดอะไรขึ้น ทำไมออกข้างนอกไม่ได้ล่ะเนี่ย อย่าผลักฉันนะเฟ้ย พวกเราถูกขังโดยกำแพงที่มองไม่เห็นงั้นหรือ ถ้าเป็นแบบนี้ต่อไปแล้วก็ อ้า ช่วยฉันด้วย ปืนไม่ได้มีไว้ฆ่าเพียงอย่างเดียว บ้าเอ้ย ทุกคนเงียบ นายเป็นใคร ทำไมถึงมีปืนได้ ตำรวจ นายเป็นตำรวจใช่ไหม ช่วยด้วย มีสัตว์ประหลาดอยู่ในโรงเรียน หือ กะ เกิดอะไรขึ้น เขาเอาดาบฟันคนงั้นเหรอ เขาฆ่าคน อ้อ มีคนตาย หุบปากซะ ดูนั่นสิ เขาเป็นสัตว์ประหลาดน่า ไม่มีสัตว์ประหลาดอยู่ในกลุ่มนี้แล้ว จัดแถวแล้วออกโรงเรียนตามลำดับ ถ้าฉันเห็นใครไม่ทำตามที่ฉันบอกแล้วก็ ไม่ทำแบบนี้ก็คงไม่มีใครฟัง เฮ้อ ปิดช่องทางได้แล้ว ผมจะเข้าไปช่วยคนอื่น โอเค เออ ฉันไม่ค่อยคุ้นเคยกับน่านฟ้าไร้กฎ ดูเหมือนว่ามันจะมีอะไรแปลกๆ เกิดอะไรขึ้นงั้นเหรอ มันจะมีปัญหาอะไรหรือเปล่านะ ไม่น่าจะเป็นอะไร ก็ยังดีที่มันเป็นสีเขียว ถ้ามันเป็นสีแดงคงจะเหมือนกับวันสิ้นโลกจริงๆ ในขณะเดียวกันในตึกเรียน พวกนายเอาเก้าอี้มาเร็วเข้า มาขวางประตูไว้แล้ว เร็วเข้าเร็วเข้า อย่าให้พวกมันเข้ามาได้ ว้าย พวกมันมาแล้ว พวกผู้หญิงหยุดกรีดเดี๋ยวนี้ รีบไปดูคนเจ็บก่อนเร็วเข้า ตึกนี้ยังมีนักเรียนอยู่หลายคนที่ยังติดอยู่ พวกผู้ชายไปกับฉันไปช่วยคนอื่นเร็วเข้า ทุกคนพร้อมกันแล้วนะ คราวนี้เราจะไม่เจออันตรายใช่ไหม พูดอะไรโง่ๆ จะไม่เจออันตรายได้ยังไงล่ะ ต้องมีใครสักคนยืนหยัดและนำทางให้กับทุกคน ข้างล่างปลอดภัยแล้วลงมาเร็วเข้า ข้างนอกเป็นยังไงบ้าง มีตัวหนึ่งอยู่ตรงนั้น มันเหมือนว่ามันอยากจะเข้าห้องนั้น หรือว่าในห้องนั้นมีคนอยู่กัน ทุกคนตามฉันมาจะมีหรือไม่ค่อยว่ากัน อ๋อ ย่า จัดการมัน ย่อย่อตายสิวะ ตายสิวะ ตายไป มันตายไปแล้วงั้นเหรอ พวกเราจัดการไม่ได้จริงๆ รีบไปช่วยชีวิตคนก่อนเร็วเข้า มีใครอยู่ข้างในไหม สัตว์ประหลาดที่อยู่ข้างนอกถูกพวกเราจัดการไปแล้ว รีบหนีไปกับพวกเราเร็วเข้า หนี จะให้หนีไปไหน เราเก็บกวาดสัตว์ประหลาดชั้นที่ห้าแล้ว พวกเราสร้างแนวป้องกันไว้แล้ว คนของเราก็หลบอยู่ที่นั่น อันชิงอยู่ ตอนนี้สัตว์ประหลาดรวมตัวกันอยู่ที่ชั้นหนึ่งและชั้นสี่ เราจะขึ้นไปชั้นห้าได้ยังไงกัน เราใช้เชือกลงมาจากชั้นห้า ฮะ พวกเรามีทั้งหมด ยี่สิบแปด คน นายไม่คิดจะให้พวกเราทั้งหมดปีนเชือกขึ้นไปใช่ไหม ฉันไม่ได้คิดถึงเรื่องนั้นเลยแฮะ เจ้านี่ติดอยู่ในห้องเรียนแต่รู้สถานการณ์ข้างนอกเป็นอย่างดี เขาเก่งจริงๆ ฉันรู้สึกซาบซึ้งใจที่พวกนายคิดอยากจะช่วยพวกเรา แต่น่าเสียดายที่แผนของมันใช้ไม่ได้ หรืออีกอย่างก็คือ อาจจะหลอกพวกเราไปเป็นเหยื่อของพวกมัน ไหนเมื่อช่วยคนไม่ได้เรารีบกลับไปก่อนเถอะ อยู่ที่นี่นานยิ่งอันตราย นั่นสินะ เดี๋ยวเราค่อยหาวิธีอื่นก็ได้ อ้าว พวกนายดูนั่นสิ พวกมันมาแล้ว อ๋อ อ้อ อย่าไปกลัวมัน ยังไงมันก็แค่ตัวเดียว ไม่เอาด้วยแล้ว ฉันจะกลับขึ้นไป อย่านะ อย่าวิ่งไป กลับมานี่เร็วเข้า ไม่ ฉันจะขึ้นไปข้างบน บ้าเอ้ย อ้อ อ๋อ หลี่อี้เฟยเริ่มไม่ดีแล้ว พวกมันมากันอีกแล้ว ดูเหมือนว่าเสียงจะดึงดูดพวกมันมา บ้าเอ้ย เชือกก็ขาดแล้วด้วย เราจะทำยังไงดี พวกเราถูกล้อมหมดแล้ว หลี่อี้เฟย ฉัน พวกนาย เข้ามาในนี้เร็วเข้า เร็ว รีบเข้าไปข้างในเร็วเข้า เข้ามาเร็วเข้า โอ้ ปิดประตูแล้ว อ้อ ทุกคนช่วยกันปิดประตู อย่าให้พวกมันเข้ามาได้ ยกเก้าอี้มากันไว้เร็ว อ้อ ทุบมัน อย่าให้มันเข้ามา ช่วยกันเร็วเข้า อดทนไว้ทุกคน ถ้าพวกมันไม่ไหวแล้ว ไม่ต้องกลัว พวกเราจะต้องรอด อดทนไว้ เอ๊ะ เสียงปืน จบแล้ว ไม่ หนึ่ง สอง สาม สี่ มีแต่ตัวโตๆสินะ เจอนี่หน่อยเป็นไง ไอ้พวกจิ้งเหลน อ้อ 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 สถานการณ์ข้างนอกเป็นยังไงบ้าง ฉันก็ไม่รู้เหมือนกัน อ้อ บ้าเอ้ย ฟันตื้นเกินไป อ๋อ ไปลงนรกซะ อ้อ เรารอดแล้ว นั่นไขหน้า ไม่เสียแรงที่ฝึกซ้อมกับกัปตันมา ชีเย่ในที่สุดนายก็มาแล้ว ฉันคิดว่านายทิ้งฉันไปแล้วซะอีก ฉันกับเพื่อนร่วมฉันเกือบจะโดนเจ้าสัตว์ประหลาดนั่นฆ่าตายไปแล้ว ถ้านายมาช้ากว่านี้อีกนิดเดียว เพื่อนร่วมฉันนายมาที่นี่เพื่อช่วยพวกเรางั้นเหรอ จะคิดว่าใช่ก็ได้ ใช่แล้วนายชื่ออะไรนะ อันชิงหยู อันชิงหยู นายคืออันชิงหยูอันดับหนึ่งของเมืองงั้นเหรอ เกรดหรืออะไรฉันไม่สนใจหรอก โลกนี้สนุกกว่าเยอะเลย สวัสดีครับ ผมชื่ออันชิงหยู ฉันลินชีเย่ นี่คือพี่ชายของฉันเองแหละ โอ้ พวกที่ไม่แน่ใจว่าเป็นสัตว์ประหลาดจริงๆ นายจะจัดการมันยังไง นายหมายถึงอันจูจูกับหลิวเซียวเหยียนใช่ไหม ฉันเห็นพวกเขาปะปนอยู่ในกลุ่มนักเรียน ฉันแยกพวกเขาออกจากกลุ่ม แล้วให้คนดูแลเขาเป็นพิเศษ ทำได้ดี โชคดีที่นายอยู่ที่นั่น ไม่งั้นได้บาดเจ็บล้มตายมากกว่านี้แน่ ฉันทำได้ดีขนาดนี้ ไม่น่าจะมีปัญหาในการเข้าหน่วยในวัดใช่ไหม คิดว่าไม่นะ ตอนนี้ไม่ใช่เวลาที่จะพูดเรื่องนี้ รีบพานักเรียนไปที่หอประชุมก่อน ที่นั่นปลอดภัยกว่าที่นี่ นะหอประชุม เข้าไปข้างในที่นี่ปลอดภัย พี่หงหยิงทางนั้นเป็นยังไงบ้าง ยังเลย ฉันไล่ตามมันเกือบจะทั่วโรงเรียนแล้ว แต่มันก็หายเข้าไปในป่าหลังโรงเรียน ถ้าร่างหลักยังไม่ตาย ภารกิจนี้ก็ยังไม่จบ ถึงจะฆ่าพวกมันทีละตัว มันก็แค่เป็นการแก้ไขปัญหาที่ปลายเหตุ เสี่ยวหยวนกำลังแกะรอยของมันอยู่ ตราบใดที่ยังมีน่านฟ้าไร้กฎ มันก็น่าจะหนีรอดออกจากเขตโรงเรียนไม่ได้ ใช่แล้วรองกัปตันรู้ที่มาที่ไปของสัตว์ประหลาดแล้ว งั้นหรือ สัตว์ประหลาดตัวนี้มีชื่อว่าปีศาจงูนันตะ รองกัปตันได้ค้นจากตำนาน และพบคำไม่กี่คำในหนังสือโบราณเล่มหนึ่ง ปีศาจงูตัวนี้มีพลังที่แข็งแกร่งทั้งการปลอมตัวที่แยบยลแถมยังฉลาดมาก เพื่อให้สามารถปะปนอยู่ในสังคมมนุษย์ได้อย่างเงียบๆ มันจะฝังสายพันธุ์งูอยู่ในร่างกายของเหยื่อหลังจากที่มันกินไปแล้ว เพื่อที่มันจะควบคุมการเคลื่อนไหวของเหยื่อได้ ท้ายที่สุดมันก็จะกลืนกินสังคมมนุษย์อย่างสมบูรณ์ และจะแทนที่ด้วยทายาทของตัวเอง มีข้อจำกัดในการแพร่เชื้อของมัน ทายาทหนึ่งตัวสามารถแพร่เชื้อได้วันละตัวเท่านั้น แบบนี้เองสินะ ดูเหมือนว่ามันจะซ่อนตัวมานานแล้ว น่าจะมากกว่าหนึ่งเดือน เฮ้ย เอ๊ะ มีอะไรงั้นเหรอ ผมมีคำถามอยากจะถาม ถ้านายจะถามว่าฉันเป็นซูเปอร์แมนหรือเปล่า อย่าเสียเวลาไปเลย ไม่ สิ่งที่ผมอยากจะถามก็คือ สัตว์ประหลาดแบบนี้มีจริงด้วยเหรอ มันอยู่ในใต้จมูกของเรามาตลอดเลยงั้นเหรอ มันอยู่ในความมืดมิดของเรา มันมีตัวตนอยู่จริงๆงั้นเหรอ ใช่แล้ว ยังไงเดี๋ยวก็ต้องล้างความจำอยู่ดี แล้วทำไมพวกเราถึงไม่รู้อะไรเลยล่ะ เพราะมีคนบางกลุ่มกำลังต่อสู้แทนพวกนายอยู่ยังไงล่ะ หมายความว่า นายไม่กลัวงั้นหรือ กลัว กลัวทำไมล่ะ ทำไมผมต้องกลัว แค่รู้สึกน่าสนใจกลายเป็นว่าโลกนี้นอกจากวิทยาศาสตร์แล้ว ยังมีสิ่งมีชีวิตที่มหัศจรรย์แบบนี้ด้วย ผมเพิ่งจบปริญญาโทด้านชีวิตวิทยาเมื่อไม่นานมานี้ ครึ่งปีหลังผมตั้งใจจะเริ่มเรียนปริญญาเอก การศึกษาที่สำคัญทางพันธุกรรมและการกลายพันธุ์ของสิ่งมีชีวิตนอกจากนี้ยังมีการศึกษาทางการแพทย์และคลินิก ขอผมดึงตัวอย่างมาวิเคราะห์ได้ไหมครับ ฉันกำลังรีบลาก่อน ฉันต้องไปชั้นหน้า ยังมีคนที่ยังไม่ได้อพยพออกมา ชีเย่ นายจะไปช่วยเพื่อนร่วมชั้นคนอื่นงั้นเหรอ พวกเราจะไปกับนายด้วย วางใจได้พวกเราจะไม่เป็นตัวถ่วงแน่นอน ใช้พลังบ่อยๆ พลังจิตใกล้จะถึงขีดจำกัดแล้ว ถ้าได้พวกนี้ไปด้วยแล้วก็น่าจะทำอะไรได้ง่ายขึ้น โอเคก็ได้ ผมจะไปด้วย นาย ผมช่วยคุณได้แถมยังได้วิเคราะห์พฤติกรรมของสัตว์ประหลาดอีกด้วย ให้ผมไปด้วยเถอะ หมอนี่ฉลาดมาก ฉันคิดว่าดีนะ ถ้าให้เขาไปด้วย ได้ แต่ฉันไม่รับประกันความปลอดภัยนะ เยี่ยมเลย ไม่เป็นไร ฉันไม่กลัวตายอยู่แล้ว ฉันอยู่นี่แล้ว ฉันจะพาเธอออกไปเอง ช่วยฉันด้วย ฉันกลัวมาก ไม่ต้องกลัว ฉันอยู่นี่แล้วไม่เป็นไร หลินหยวน นายใจดีมาก ไม่เหมือนกับหลินฉีเย่นั่นเลย ไม่สนใจฉันเลย หลินฉีเย่มันเป็นขยะ อย่าไปสนใจมันเลย เปิดได้แล้ว ในที่สุดฉันก็ช่วยชีวิตเธอได้แล้ว ฉันชอบเธอนะ คบกับฉันเถอะ ฉันน่าเก่งกว่าหลินฉีเย่ไปร้อยเท่าอย่างแน่นอน จริงงั้นเหรอ อ่าเกิดอะไรขึ้นเธอเป็นอะไรน่ะ หลินหยวนฉันกลัวฉันไม่อยากอยู่ที่นี่แล้วโอเคฉันจะพาเธอออกไปเดี๋ยวนี้ ไปกันเถอะต้อง หลีอี้เฟย เอาขวางไปมันก็ไร้ประโยชน์ หลิวหยวนนายกำลังจะทำอะไรน่ะ นายปล่อยให้เธอออกมาได้ยังไงกัน ฉันแค่พาเธอออกไปทำไมพวกนายอยากจะรั้งเธอไว้ที่นี่ล่ะ นี่คือการกักขังหน่วงเหนี่ยวถ้าพวกนายไม่ปล่อยเราไปพวกเราจะไปแจ้งตำรวจ เออ เธอออกมาจากห้องได้ยังไงต้องทำยังไงดีต้องรอให้หลี่อี้เฟยกลับมาเหรอ เขาไปตั้งนานแล้วไม่เห็นจะกลับมาสักที อ๋อ ไม่ดีแล้วมันกำลังจะพังแนวป้องกัน วิ่งเร็วเข้ารีบกลับไปห้องเรียนเร็วเข้า อ๋อ หรือว่าฉันจะมาตายในที่แบบนี้ สวยแล้ว อ๋อ ลุกขึ้นเร็วเข้า ถ้าฉันตายไปแล้วช่วยเผาโดจินที่ฉันซ่อนไว้ที นายยังไม่ตายลุกขึ้นเร็วเข้า ชีเย่สัตว์ประหลาดในตึกนี้เคลียร์หมดแล้ว ดี นายอยากจะไปกับเธองั้นเหรอใช่แล้ว ฉันบอกไว้ก่อนเลยอย่าแม้แต่จะคิด ไปสิฉันไม่หยุดนายไว้หรอก พวกนายไปได้แล้วนายนายห้ามกลับคำนะ แน่นอนขอให้พวกนายมีความสุข นักเรียนที่รอดชีวิตจากชั้นห้าอยู่ที่นี่หมดแล้ว มีใครติดเชื้อบ้างหรือเปล่า ไม่ฉันตรวจสอบดูหมดแล้ว พาพวกเขาไปรวมกันที่หอประชุมถ้าเรื่องนี้จบลงเราจะได้พาพวกเขาออกไป รับทราบ ชีเย่ ผมมีอะไรจะบอก นายแน่ใจงั้นเหรอไม่แน่ใจฉันมีข้อมูลน้อยเกินไป มันยังไม่เพียงพอที่จะทำให้มั่นใจได้ขนาดนั้น ฉันจะหาข้อมูลเพิ่มขอยืมสิ่งนี้หน่อยได้ไหม นายใช้มันเป็นงั้นเหรอกระสุนเหลือแค่สามนัดนะ ฉันเคยดูจากทีวีมาบ้างแล้ว นั่นก็พอแล้วฝีมือน่าจะดีกว่าฉัน ไปที่หอประชุมกันก่อนฉันจะไปหาร่างหลักของปีศาจงู หวังว่าจะไม่ต้องใช้มันนะ พี่ชายของฉันฆ่าสัตว์ประหลาดพวกนั้นได้ด้วยดาบเดียวเลยนะ จริงงั้นเหรอเขาเก่งมากใช่ไหม อี้เฟยพี่ชายนายวิ่งไปทางนั้นแล้ว เล่งสวนเห็นไหม เห็นแล้ว มีนักเรียนสองคนวิ่งไปทางเหนือ พวกนั้นเข้าไปในอาคารทางเหนือแล้ว ทางเหนืองั้นหรือ ตึกเปียโนสินะ พี่หงเหมือนฉันจะเจอ มันแล้ว เรามาที่นี่ทำไมทำไมพวกเราไม่ออกนอกโรงเรียนล่ะหลิวหยวนมาทางนี้สิถ้าออกไปเราก็ทำแบบนี้ไม่ได้สิ เรามาทำอะไรที่น่าสนใจกันเถอะ นี่มันไม่ดีใช่ไหม ไม่ดีตรงไหนหรือว่า นายไม่อยากถูก ฉันกินงั้นหรือ อ้อ เสร็จหรือยังนะ อ๋อ อ้าตกใจหมดเลยไปลงนรกซะ ถ้าไม่มีอะไรผิดพลาดเธอคือทายาทงูตัวสุดท้ายในโรงเรียนแล้วใช่ไหมลงมาเถอะมาคุยกัน เจ้าร่างหลักฉันรู้ว่าแกฟังอยู่ลงมาคุยกันซะดีๆฉันไม่มีอะไรที่จะคุยกับนายวัดแบบแก ฮ่าฮ่าทำไมเธอถึงเปลี่ยนร่างเป็นมนุษย์ล่ะ ดูเหมือนว่าพวกแกจะรู้จักเมืองนี้ดีสินะอยู่มานานแล้วงั้นสิฉันไม่เข้าใจด้วยความสามารถในการปลอมตัวมันสามารถเข้ากับสังคมมนุษย์ได้อย่างสมบูรณ์แบบทำไมไม่เพลิดเพลินไปกับมันล่ะ แต่ทำไมอยู่ดีๆถึงสร้างทายาทจำนวนมากล่ะ การสืบพันธุ์คือสัญชาตญาณของชนเผ่าเราพวกมนุษย์แบบเจ้าไม่รู้อะไรหรอก สิ่งมีชีวิตที่ฉลาดแบบแกไม่สามารถยับยั้งสัญชาตญาณของตัวเองได้เนี่ยนะ ดูเหมือนว่าเจ้าจะชอบใช้เหตุผลกับทุกสิ่งสินะถ้าอย่างนั้นข้าขอถามเจ้าหน่อย ในโรงเรียนที่ถูกปิดนี้มีนายวัดทั้งหมดสามคนหงหญิงขอบเขตใครผู้แกะรอยสี่เสียวหนาน และแกคนที่สามารถมองเห็นร่างจริงของฉันออก ฉันไม่สามารถแพร่ทายาทไปในขอบเขตใครได้ ทั้งสองคนนั้นตัวติดกันตลอดเวลาข้าไม่มีโอกาส หากเจ้าเป็นทายาทงูของข้าแล้วก็พวกนายบอสไม่มีทางรู้แน่ จะบอกว่านี่เป็นกับดักงั้นหรือนี่มันกำลังพุ่งเป้ามาที่ฉันงั้นหรือ กลายเป็นว่าฉันเองที่ตกหลุมพรางเออฉลาดจริงๆนั่นแหละ อ๋อ เข้ามาปีศาจงูนันตา หยุยเกือบไปแล้ว ไหนบอกว่ามันอ่อนแอพลังต่อสู้มันไม่สูงมากไง เอ๊ะเกิดอะไรขึ้น